สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานออเดอร์เป็นขาสั้นแต่งขาดนะพี่ขาสั้นแต่งขาด อันนี้เราจะแต่งขาดนะทำมาสวยๆเลย อันนี้ลูกค้าสั่งมามีเจ้าของแล้วนะคะ เป็นงานออเดอร์นะคะ นี่ตัวละแค่ 45 บาทพี่ 45 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันทีละตัวเลย อันนี้ลูกค้าระบุไซส์มาด้วยนะ เราก็มานั่งยิงป้ายเขียนไซส์นะคะ ให้ลูกค้า งานสวยค่ะ งานสวยค่ะพี่ นี่เอวสูงๆตัวนี้ลีนะ เรามีงานแบรนด์ปนไปด้วยนะ มีงานแบรนด์ปนเข้าไปด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะสั่งเข้ามาได้เลย สีดำเข้มมาก สวย สั่งเข้ามาได้นะพี่ขั้นต่ำนี่30 ตัวนะ นี่ อันนี้ลูกค้าประจำสั่งทีเยอะมากนะคะ เรามีออเดอร์เข้ามารัวๆนะพี่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยไลฟ์สด เพราะว่าเราต้องแพ็คของให้ลูกค้า วันนี้ก็เอามาไลฟ์สดให้ดูกันว่างานสวยจริงเรารับออเดอร์อยู่เรื่อยๆนะคะ เขียนไซส์ให้ด้วย ตัวละแค่ 45 บาทนะดูสิ งานสวยจริงค่ะ Wrangler นะ Wrangler นะ มีงานแบรนด์ปนไปด้วยนะ ไม่ไก่กานะพี่ ใครสนใจนะคะทักเพจทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ ขอตัวไปแพ็คของให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ